พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประกาศว่าถ้าการประชุม GBC รอบนี้ที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียวันที่ 23 ตุลาคมไม่สำเร็จก็จะไม่มีการพูดคุย แล้วก็จะไม่มีการ ไปประชุมให้เปลืองภาษีอีกแล้ว เป็นท่าทีล่าสุดที่ตัวบิ๊กเล็กออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ภายหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ย มีการประชุมครม.แล้วก็ได้มีสื่อมวลชนไปสอบถาม ซึ่งตัวพลเอกณัฐพลเนี่ยก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยไทยพยายามทำตามกติกาสากลมาโดยตลอดพยายามที่จะเปิดช่องทางในการหารือในการพูดคุยเพื่อหาทางออกกับกัมพูชาบนโต๊ะเจรจาแต่ว่าที่ผ่านมาไม่ได้รับความร่วมมือกับกัมพูชาเลยไม่ว่าจะเป็นการประชุมระดับ JBC การประชุมระดับ GBC ก็ตาม หรือตรงนี้ก็เลยทำให้แนวทางการแก้ไขปัญหาเนี่ยเรียกว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากและหนทางในการจะประสบความสำเร็จเนี่ยตอนนี้เนี่ยบิ๊กเล็กใช้คำว่า 50-50 แล้วก็เมื่อวานนี้ในที่ประชุมครม.เนี่ยก็ได้มีการเสนอกรอบที่จะไปคุย GBC 5 ข้อด้วยกันซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็เป็น4ข้อแรกที่เราได้พูดกันมาก่อนแล้วก็คือ 1 เรื่องของการถอนอาวุธหนักออกจากชายแดนเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่มีการฝังไว้ ข้อที่3ก็คือเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ข้อที่4ก็คือเรื่องของการ เรียกว่า ผลักดันคนกัมพูชาให้ออกจากพื้นที่ที่ลุกล้ำไทยก็คือทั้งบ้านหนองจานและก็บ้านหนองหญ้าแก้วที่สระแก้วแล้วข้อที่5ก็คือเรื่องใหม่ก็คือว่าถ้า4ข้อกัมพูชาเรียกว่าไม่ยินยอมเนี่ยก็จะไม่มีการลงนาม GBC กับทางกัมพูชาเด็ดขาดส่วนอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดไปตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบกับเรื่องของการประชุมสุดยอดอาเซียนซัมมิตที่จะประชุมในสัปดาห์หน้าที่กัวลาลัมเปอร์ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะบินไปร่วมด้วย